เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มเช้าวันใหม่ กันที่สถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับณวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับ โดยสารมากับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามหนึ่ง มีรถรบนจอดอยู่ด้วยนะครับ
ลงหรือใช้บริเวณบันไดเป็นที่โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อนพลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนชมรถออกมาชมรถเข้าโรงกันก่อนนะฮะ เวลานี้คือคึกคืนมากเลย Yes why เข้าโรงไปนะครับ มาแล้วครับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามเจ็ด ปลายทางสถานีสุไหงโกลกเปลี่ยนเป็นรถจากอันซอม สี่สามศูนย์หก ทำขบวนครับ วันนี้ล่าช้านิดหน่อยนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่าเวลาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผม เอาละครับขบวนสามเจ็ด ออกชุมทางหาดใหญ่บกขด้วยนะครับรถขายอาหาร
โปรดทราบค่ะขณะนี้ได้กำหนดเวลาที่ทางสถานีหาดใหญ่จะทำการปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่ห้าเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากตลาดกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีปะดังเบซาจะจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สี่ออกจากสถานีหาดใหญ่ค่ะ
ปิดท้ายด้วยบนอป
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจาก
หมายเล ข
สถานีหาดใหญ่ไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสาร
หนึ่งศูนย์สองสองนะครับโอ้โห
ที่ตลาดกรุงเทพ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารจากที่
จุดรถ ซี เอ็น อาร์ นะครับผมก็กำลังเติมน้ำมันนะครับก่อนที่จะนำริ้วไปเก็บในย่านเนาะ นู่นนะครับรถจักรเข้าโรงนะฮะ วันนี้ก็สังเกตได้ว่ามีรถคอนเทนเนอร์แปลกหูแปลกตามากเลยนะครับสำหรับผมเนี่ย คอนเทนเนอร์จากมาเลเซียนะครับน่าจะเป็นส่งยิปซัมนะครับผม ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่ห้านะครับ ไปเลยครับขบวนสี่ห้าออกชุมทางหาดใหญ่นะครับ ขณะเดียวกันริวรถเซนาก็เคลื่อนแล้วนะครับ เตรียมเข้าเก็บต่อไป
ขอบคุณค่ะ Attention please. The arriving train is a special train.
ขบวนรถพิเศษโดยสาร เลขที่ เก้า สี่ เจ็ด ต้นทางจากสถานี ชุมทางหาดใหญ่
ขบวนเก้าแปดห้านะครับอันสตอม
ปลายทาง
สี่หนึ่งสามห้า
มาจาก
โอ้ย ปลายทางสุไหงโกลกครับวันนี้มาถึงหาดใหญ่ล่าช้า เก้าสิบแปด นาทีนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ส่งสินค้าโดยเฉพาะนะครับพวกวัสดุหีบห่อนะครับ โอ้สำหรับสายใต้เลยนะครับขบวนนี้สุดยอดมาก ปิดท้ายด้วยบพหหนึ่งศูนย์สองสามครับ โอ้โห ไปแล้วครับผมเครื่องหมายท้ายดี ขบวนรถท้องถิ่นนะครับไปทางสุไหงโกลกนะครับคาดว่าน่าจะเป็นขบวนสี่ห้าหกนะครับ โอ้โห นี่นะครับ normal day ในหาดใหญ่นะครับผมก็เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยเลยนะฮะ น่าจะเป็นดีเซลของขบวนเก้าสี่เจ็ดนะครับ ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่หกสามนะครับสี่หกสามจากพัทลุงไปทางสุไหงโกลก ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับล่าช้าสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ โอ้โหเกือบจะเกี่ยวทั้งขบวนแล้วนะฮะ พัทลุงสุไหงโกลกพัทลุงนะครับป้าย โอ้เดี๋ยวเป็นรถท้องถิ่นที่ยาวนะครับ ไปครับขบวนสี่หกสาม ท้ายดีออกชุมทางหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห มุ่งหน้าสุไหงโกลกนะครับผมปลายด้ามขวานประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งคิวนะครับที่จะตามไปนั่นก็คือขบวน เก้าสี่เจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งขบวน เก้าสี่เจ็ด ก็จะไปสถานีรถไฟปะดังเปซาเอ้ยปะดังเบซาขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวสักครู่ก่อน
เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีปาดังเบซา
ขบวนรถพิเศษที่เก้าเก้าสอง MySawasdee นะครับ
ปลายทาง สถานีหาดใหญ่เข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
ในมาเลจะเป็นรถด่วนขบวนที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ วันนี้ก็น่าจะมาเทศกาลสงกรานต์นะครับผมเข้าสู่ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ล่าช้า สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ บวกลบนะครับ เดี๋ยวสวายห้าสองหนึ่งเก้าครับเพิ่งทำหนึ่งเจ็ดหนึ่งมา ไปรับขบวน เก้าเก้าสอง จากปะดังเบซามานะครับ เป็นรถอินเตอร์ซิตี้นะครับบ้านเขานะครับผม มีรถนอน แล้วก็น่าจะมีรถ อ่าเหมือนเป็นโหงนะฮะ แล้วก็มีขายอาหารครับรถครัว เข้าสู่ชุมทางหาดใหญ่นะครับผมจากมาเลเซีย ท้ายดีครับท้ายดี ท้ายขบวนนะครับ MySawasdee จากมาเลเซียนะครับจากมาเลเซีย เข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งนะครับผมสำหรับผู้ที่มาเที่ยวหาดใหญ่นะครับและขบวนนี้ก็จะกลับจากหาดใหญ่นะครับผมวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ขณะเดียวกันขบวน เก้าสี่เจ็ด ก็ออกจากชุมทางหาดใหญ่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรา นำไปดูนู่นกันก่อนดีกว่า นี่ก็เป็นรถ บี หนึ่ง นะครับ ก็เป็นรถแบบนั่งอะเนาะนะครับ ถ้าสังเกตดู เป็นไงวะ โอ้ อันนี้มันรถอาหารใช่ปะ นี่ก็จะเป็นรถเสบียงนะครับผม นี่ครับเป็นรถเสบียงนะครับ It's like restaurant car นะฮะ อ๋อนะครับ พามาชมกันนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นรถนอนนะครับหรือเป็น sleeper car นะครับ น่าจะเป็นชั้นสองคล้ายๆกับไทยเราแหละ ชั้นสองปรับอากาศนะครับ ดีตรงที่ว่ามีกระจกนี่แหละครับ นอนชั้นสองนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นรถนั่งนะครับ เป็นคล้ายๆกับบชทปบ้านเรา นะครับ เบาะก็เรียกได้ว่าสุดยอดเลย คล้ายๆกับอ๋อลักษณะการจัดวางคล้ายกับบชทครับ แล้วก็เบาะหมุนได้นะครับเบาะหมุนได้นะครับ อ่ะหรือว่า fix วะ น่าจะเป็นเบาะแบบ fix นะครับ หมุนไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรถ บี หนึ่ง นะครับ ถัดจากนู้นไปก็เป็นมชทเหมือนกันนะฮะ ก็น่าจะหมดแล้ว โอ้โหเรียกได้ว่าแอร์ฉ่ำมากๆเลยนะฮะ การเขาเรียกว่านับเลขที่นั่งนะครับ ก็จะเหมือนเครื่องบินนะครับ เป็นแถวแถวเป็นเลขนะครับ แล้วก็ เอ บี ซี เป็น seat นะครับ เป็น row นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับส้วมนั่งยองกับ ส้วมแบบ ยุโรปนะครับ รชท มันเป็นเป็นรถ intercity บ้านเขานะครับ มีวิ่งทั่วไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็โอกาสพิเศษนะครับ มา วิ่ง ช่วงเทศกาลประเทศไทยนะครับ สังเกตได้ว่าเบาะก็ น่าจะกำมะหยี่นะฮะ ลักษณะคล้ายกับแดวูนะครับ แต่ก็รับประกันเลยว่าแอร์มันฉ่ำกว่าแน่นอนนะฮะ นี่ นะเนี่ยทีวีด้วย หุ้มผ้า KTM ซี เอช แอล เอ็กซ์ นี่ครับลักษณะรถนอนนะครับ มารีวิวเพิ่มเติมเนี่ย ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ประจำรถมาเลยแล้วนะครับ หนึ่งเก้าเก้าสอง นี่ครับพับเป็นรถนั่งได้นะ โอ้ อ๋อ เปิดลงได้เลย โอเค ไปครับหลังจากเราพาชมเสร็จขบวน เก้าเก้าสอง ก็ได้ทำการออกจากชุมทางหาดใหญ่นะครับ เพื่อนำริ้วไปเก็บ
หกเตรียมตัวเข้าไปรันที่สองนะคะนคร ปลายทางนครขบวนสี่ห้าหกไปรันที่สองเลยค่ะ
อ่าเอาละครับขบวนที่ เก้าเก้าสอง ถอยเข้าย่านชุมทางหาดใหญ่นะครับ เก็บ ในย่านนะครับ ชุดแคร่ของรถนะครับ ลักษณะคล้ายกับแดวูเลยนะฮะเปรียบเป็นงานเปรียบเทียบนะครับผม นี่นะครับก็ที่เห็นฝั่งซ้ายก็จะเป็นบชทปนะครับ เมื่อกี้คือบชทปทั้งหมดเลย นะครับ นี่ก็บชทปเช่นกันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยบ อะไรวะ ก็น่าจะเป็นบชทปเช่นกันนะครับ แล้วก็รถบกข ปนะฮะ อ๋อ เมื่อกี้น่าจะเป็นรถที่นั่งโล่งๆนะครับ รถคาเฟ่นะครับ แล้วก็เป็นรถนอนชั้นสองนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ชุมทาง
แต่ก็ได้หนึ่งหกเก้าได้ดีเซลหมายเลขห้าสองสองหกมานะครับ สวยงามนะครับผม เป็นรถไฟยะลานะครับผม ปิดท้ายด้วยรถนอนแอร์สองคันครับเป็นรถนอนแอร์โทคิวและรถนอนแอร์แดวูเล็กนะครับผม เราจะทำการเปลี่ยนดีเซนจาก คิว เอส วาย เป็น Alstom สี่สองศูนย์สอง นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ยะลาเป็นลำดับถัดไปนะครับ
Via Junction Station. Please check the line before leaving the train. Extend Railway of Thailand appreciates your choosing our services and looks forward to serving you again.
ไปแล้ว ครับสี่สองศูนย์สอง
Thank you.
请注意，
แต่ผมคาดว่าน่าจะเปลี่ยนของขบวนสี่ห้าหก
欢迎来到河岸
นะครับ
入口车站。
ดีเซนเปล่าของขบวน สี่ห้าหก นะครับกลับเข้าสู่โรงรถจักรเป็นลำดับถัดไปนะครับ เข้าต่อกับขบวน สี่ห้าหก แล้วนะครับ ขบวน สี่ห้าหก ออกจากชุมทางหาดใหญ่ครับ นี่นะครับกิจวัตรประจำสถานีนะครับมีส่งสัมภาระด้วยนะฮะ ออกจากชุมทางหาดใหญ่ไปแล้วนะครับล่าช้า ห้าสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ยะลานครศรีธรรมราชขบวน สี่ห้าหก นะครับ จิ้งจกยัดไส้หรอไม่ใช่นะฮะ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้าไปทางยะลานะครับหลังจากเปลี่ยนหัวรถจักรเสร็จแล้วนะครับผมจาก คิว เอส วาย เป็นรถจักร จี เอ นะครับไม่ทราบเลข อ๋อน่าจะเป็น สี่ห้าสามแปด นะครับที่เราถ่ายต้นคลิปนะครับผม ไปเลยครับออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ล่าช้าประมาณการ เอ่อ ยี่สิบ นาทีนะครับโดยประมาณนะครับบวกลบนะฮะ บชท บนท แล้วก็มีบนทปอีกสองคันนะครับ เป็นโชคิว กับ รถ แดวูเล็กนะครับ ปลายทางยะลาครับผม โอ้โห เครื่องหมายท้ายดีอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ด้านล่างนะครับ ครับสี่ห้าเก้าเข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งชุมทางหาดใหญ่ครับ